Welcome to The Breakdown with me, Adam Bradshaw. ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Breakdown กับผม Adam Bradshaw นะครับ รายการ 2 ภาษาที่ผม Adam Bradshaw จะแบ่งปันสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจกับท่านผู้ชมด้วย ซึ่งทางรายการก็จะต่อจิ๊กซอว์ทางภาษาอังกฤษให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ เอาละครับ เราไปต่อจิ๊กซอว์ชิ้นแรกกับช่วง What's Happening? การท่องเที่ยวไปทั่วโลกดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทุกคนฝันอยากจะทำ Vacationing around the world seems to be everybody's dream. คุณอยากจะรู้ไหมครับว่าในปีที่ผ่านมาประเทศไหนมีคนไปเยี่ยมมากที่สุด Do you want to know which country had the most visitors in the past year? อย่าพึ่ง เพราะวันนี้เราจะมาจัด 10 อันดับของประเทศที่มีคนไปเยี่ยมมากที่สุด Whoa, not so fast. We're going to take a look at the top 10 most visited countries. แต่เราจะเริ่มต้นจากอันดับที่ 10 ก็คือประเทศเม็กซิโก But we're going to start with number 10, and that is Mexico. ใครที่เคยไปเที่ยวประเทศนี้ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาหารอร่อยมากๆ Anybody that's been to this country agrees that the food is very tasty. อันดับที่ 9 ก็อยู่ติดกับบ้านเรานี่เองนะครับ ก็คือมาเลเซีย Number 9 is right next to Thailand, and that is Malaysia. อันดับ 8 ได้แก่เยอรมนีตามด้วยสหราชอาณาจักรในอันดับที่ 7 และอันดับ 6 ก็คือตุรกี Number 8 is Germany, followed by the United Kingdom at number 7 and Turkey at number 6. สงสัยว่าเขากินไก่งวงที่ประเทศตุรกีหรือเปล่า Did they eat turkey in Turkey? ด้วยความสวยงามของคลองที่เวนิสและความอลังการของโคลอสเซียม จึงทำให้ประเทศอิตาลีกลายเป็นอันดับที่ 5 ของเรา With the beautiful canals of Venice and the magnificent Colosseum, Italy took our number 5 spot. ประเทศสเปนได้อันดับที่ 4 Number 4 is Spain.
กำแพงเมืองจีนและจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นๆ ก็ทำให้ประเทศจีนกลายเป็นอันดับที่ 3 ของเรา The Great Wall of China, along with many other interesting attractions, helped China get the number 3 spot. ทั้งแกรนด์แคนยอน มหานครนิวยอร์ก ลาสเวกัส และน้ำตกไนแองการา สิ่งเหล่านี้ทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกากลายเป็นอันดับที่ 2 ของเรา The Grand Canyon, New York City, Las Vegas, and Niagara Falls helped the U.S. get the number 2 spot. และอันดับที่ 1 ที่มีคนไปเยี่ยมมากที่สุด นั่นก็คือประเทศฝรั่งเศส And the number one visited country in the world is France. นักท่องเที่ยวหลายล้านคนแห่กันไปที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อที่จะไปดูสถานที่อย่างเช่น หอไอเฟล เทือกเขาแอลป์แล้วก็ Gorges du Verdon สำเนียงได้ไหม ไม่รู้สำเนียงของเขาเป็นยังไงกันแน่ Millions of tourists flock to France every year to see such places as the Eiffel Tower, the French Alps, and the Gorge du Verdon. That accent was probably way off. โอ้โห มีหลายประเทศที่อดัมอยากจะไป แล้วคุณล่ะ คุณอยากจะไปประเทศไหนมากที่สุด เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้า Ask Adam.